พระพุทธเจ้าสอนอีกอย่างพวกเราก็มาอีกอย่างอ่ะ บวชตอนแรกก็ไม่เป็นไรหรอกลูก ก็พอรู้บุญรู้บาปอยู่บ้าง นั่นน่ะพอมีคนมาศรัทธาเริ่มแล้ว นั่นพอลูกศิษย์ลูกหามากๆเริ่มแล้ว ลาภสักการะเกิดเริ่มแล้ว แต่ในธรรมในวินัยก็มีนะ เหมือนพระมหา ที่เด่นดังในสมัยพุทธกาลหนึ่งนั่นแหละ ที่ในไปตายแล้วไปตกมหาเวจีนรกนั่นแหละ ก็เรื่องนี้แหละเรื่องเดียวกันนี่แหละ บวชตอนแรกก็ดีนะลูก นั่นนะพอมีคนมาศรัทธา มีลาภสักการะเกิดขึ้นอุ้ย ไปไหนมาไหนก็ยกยอปอปั้นเอาละเริ่มแล้ว พระกิเลสเปรตผีมันไม่ยอมนี่ มันไม่เอาธรรมวินัยเป็นใหญ่นี่ เอาไปมาก็ โอ้ยศีลไม่ต้องรักษาก็ได้ขอรับพ่อแม่ครูอาจารย์ เพราะ พวกเราเริ่มประเสริฐแล้วโอ้ใช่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 นั่นเห็นไหมล่ะ อยากจะจับเงินจับทองก็ใช้จ่ายเงินทองไปเลยอยากจะขุดดินดายาก็ขุดดินดายาไปเลยอยากจะจีบสาวก็จีบไปเลย อยากจะขับรถเล่นอยากจะกินเหล้าเมาสุราหรืออยากจะกินข้าวทุกเวลาก็กินไป เห็นไหมล่ะลูก มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ ไปมาก็ไม่ต้องลงอุโบสถ ไม่ต้องถือศีล พอเลิศประเสริฐแล้วถือว่าเป็นการยึดมั่นถือมั่น ภาวนาไปเลยภาวนาแบบไหนล่ะ ภาวนาแบบสัตว์เดรัจฉานเหรอภาวนาแบบหมูแบบหมางั้นเหรอ มันบอกพูดอย่างนี้มันถึงใจดีนะ มันก็เป็นอย่างนี้ทั้งที่ลูกเห็น ป่านนั้นเขาก็ยัง นี่เห็นไหมล่ะปีนั้นน่ะ ปี60หรือปี59 60นะ ที่ พระผู้หลักผู้ใหญ่ สั่งตรวจสอบหลวงปู่และมีคำสั่งให้จับหลวงปู่สึก หลวงปู่น้ำตาร่วงอ่ะ นี่แหละว่าทำไมหลวงปู่จึงสู้อ่ะ ทำไมหลวงปู่จึง เอาหนักถึงปัจจุบัน หลวงปู่หวานอมขมกลืน ถ้าจะพูดว่า ไอ้ปี67ไอ้ปี57ก็ยังไม่เท่าไหร่ปี60นี่ปี68เอา8 ปีเต็มซะหลวงปู่ฝืนอดฝืนทนเนี่ย ของหลังก็ใจด้วย หลวงปู่สละแล้วซึ่งชีวิตนี้เพื่อปกป้องศาสนา ก็เพราะนี่แหละ พอหลวงปู่พูดขึ้นก็บอกว่าไปประกาศจาบจ้วงพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ เขาคิดผิดนะ ผมกราบขอขมาพ่อครูอาจารย์ด้วยนะ พระผู้เลิศผู้ประเสริฐผมก็ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้เลิศผู้ประเสริฐหมู่คณะผู้เลิศผู้ประเสริฐผมก็ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมผมกราบขอขมาตลอดตลอดนะยิ่งพระองค์สังฆราชผมกราบขอขมานะ ผมผิดอะไรอ่ะจึงจะมาจับหลวงปู่สึก เห็นไหมล่ะ เอาไปเอามาไม่มีที่ ที่จะไปที่ เพราะโทรศัพท์ผมก็ไม่ใช้เงินทองผมก็ไม่มีกฐินผ้าป่าผมก็ไม่มี บัตรก็ลางๆนี่ ก็เลยสรุปว่าพระผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ชอบ กลุ่มที่มันศึกษาลาเพศไปไหม กลุ่มเจ้าคณะภาคที่มันศึกษาลาเพศไปไหม หรือยังไง ก็ไม่ชอบที่ นั่นน่ะเพราะไม่มีเมียเหมือนมันนี่ ใช้คำนี้แหละ ไม่ได้โกงเงินตั้งหลาย ร้อยหลายพันล้านนี่ นั่นแหละ ขวางเขานี่เขาจะชอบเขาก็เลยไม่ชอบที่ หีพระรูปเดียวนี้เราขวางหมู่ขวางกันนาอยู่นี่เนี่ย เราเป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่มารวมตัวกันจับมันสึกจ้า ลูกหลานที่คอมเมนต์มานี่เข้าใจด้วย หลวงปู่หวานนมขมขื่น หลวงปู่เลยตั้งสัตย์อธิษฐานนั่นแหละ ขอให้เทวดาในหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลรับทราบนั่นแหละ ถ้าหลวงปู่กราบพระรูปใดพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ก็ตามหมู่คณะก็ตามครูบาอาจารย์ธรรมดาก็ตาม มีพรรษามากพรรษาน้อยก็ตาม หรือพระรูปไหนอุบาสกติกาคนไหนประกาศจาบจ้วงหลวงปู่นะเทวดาในหมู่โลกธาตุแสนโกฏจักรวาลพึงรับทราบด้วย หลวงปู่จะเอาชีวิตแลกเพื่อปกป้องหลักธรรมวินัย เมื่อหลวงปู่กราบพระ กลุ่มนั้นขอให้พระกลุ่มนั้นจงวิบัติความหายนะจงเกิด ขอให้อุบาสกอุบาสิกาหรือหมู่คณะผู้ประทุษร้ายเราจงวิบัติ ความหายนะจงเกิด ถ้าจะให้ คณะสงฆ์ลงทัณฑ์จับหลวงปู่สึก หลวงปู่ขอตายซะลูกหลาน ฆ่าหลวงปู่ดีกว่า ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย มันก็เทือนใจนะลูกนะ ศาสนาที่เลือดที่ประเสริฐเนี่ย มันจะเอาอะไรมาว่าถ้าไม่เอาธรรมวินัยนี่ลูก พ่อก็จะถามลูกเลยนะ นั่นแหละเรื่องของเรื่องมันนะ อย่างนั้นก็เผาพระไตรปิฎกทิ้งที่ลูก พากันมีศาสดาเองที่ แล้วก็มาบีบบังคับพระที่อยู่ในธรรมในวินัยนี่ มันก็เทือนใจนะลูกนะ นี่หลวงตาบัวจึงร้องไห้ก็เรื่องนี้แหละ แล้วที่หลวงตาบัวไปหลบอยู่ไหนล่ะ ประจันขันแข่งด้วยการสร้างวัดแข่งกันงั้นเหรอ สร้างที่พักหรูแข่งกันงั้นเหรอ สร้างวัดวาอารามใหญ่โบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่แข่งกันอย่างนั้นเหรอผมกล่าวขอขมาด้วยผมก็เทือนใจผมนั่น หลวงตาบัวพากระทำเหรอ มีแต่ธรรมมีแต่วินัยมีแต่ธรรมแต่วินัย ถึงพุทธกาลมันจะจมเพราะพวกเรานี่แหละ สายป่าสายบ้านมันก็พอกันมันไม่เกินกัน พอลูกหลานผู้ที่คอมเมนต์มานี่เข้าใจด้วยนะ หลวงปู่สู้ตั้งแต่โน่น แต่ก็สู้แบบเบาๆเพราะเราไม่มี พวกเน็ตพวกไวไฟพวกอะไร มีการเทศออกไปเล็กๆน้อยๆถูกด่าอีกแล้ว มันอยู่กับลูกไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆจนถึงขั้นมัน ดังที่ลูกเห็นนี่แหละ อันนี้ลูกก็ขอแล้วขออีกนะเนี่ย พิจารณาใจตองแล้วหลวงปู่ใกล้จะตายแล้ว หรือเขาจะฆ่าวันไหนก็ไม่ทราบ หรือคณะสงฆ์จะลงทัณฑ์หลวงปู่วันไหนก็ไม่ทราบ เอามันสุดใช่ ขอให้ลูกที่เขียนคอมเมนต์มาหรือหมู่คณะจิตตเสขาหรือลูกหลานทุกคนที่เขียนคอมเมนต์มานี่เข้าใจด้วย นั่นในเรื่องของเรื่องมัน พระที่ผิดธรรมผิดวินัยกลับอยู่สบาย ประกาศประมาทจาบจ้วงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์กลับอยู่สบายคนสาธุการ แต่หลวงปู่ไม่ได้สนนี่ เห็นไหมล่ะ เมืองเวสาลีแห้งแล้ง พวกอวดอุตริมนุษยธรรมอ้วนพีลาภสักการะมากพระอรหันต์ อยู่อย่างลำบากแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังกินข้าวเดนมาเขา พ่อพากระทำมานะลูกนะ เราไม่ได้โทษทานหรอกเรื่องของพวกนั้นนะ ถ้าลูกเป็นคนดีก็เตรียมพร้อมลูก ช่วงที่ ปุรียุคกำลังจะเกิดนี่ พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่กำลังบ้าบอคอแตกอยู่นี่ รวมตัวกันดีกว่าลูก ดีกว่าที่จะให้พวกเปรตพวกผีพวกนี้ทำลายศาสนา ที่เลิศที่ประเสริฐในทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นที่เป็นเนื้อนาบุญของโลก เรียนมากรู้มากแต่ไม่รู้จริง ไม่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เลย บัญญัติเพิ่มบัญญัติเพิ่มทับถมหลักธรรมหลักวินัยทั้งหมด ลูกยอมเหรอ ถ้าลูกเป็นชาวพุทธแท้ลูกยอมเหรอยกเว้นลูก ไม่ใช่ชาวพุทธ พระไม่ใช่ชาวพุทธแท้ นั่นแหละ เป็นพวกทำลายศาสนาร่วมกันกับเขาก็ไม่ดีเรื่องหนึ่ง เหม็นมีหลวงปู่อยู่รูปเดียวจะให้หลวงปู่ชั่วเหมือนหมู่หลวงปู่ขอตายซะ หลวงปู่ได้ฟังตรงนะลูกนะ หลวงปู่คนจริงเนี่ยนะลูกนะ ถึงเวลาการที่จะสู้ก็ต้องสู้แบบนี้ ลูกต้องเข้าใจด้วยว่า หลวงปู่ขอท่านพญายมมาบวชนะ ลูกต้องเข้าใจด้วยว่าเทวดาเข้าฝัน อาราธนานิมนต์หลวงปู่ออกมาปกป้องศาสนานะลูกนะ แม้หลวงปู่ไม่ได้เรียนก็อาศัยหมู่คณะผู้ที่เป็นมหาที่เป็นพระดีมาช่วยกัน ดีกว่าที่จะให้ศาสนาเราจมกึ่งพุทธกาลนี่ พวกพระเถรานุเถระท่านผู้ใหญ่ที่เรียนซ้ำๆทำลายศาสนาดังที่เห็นข่าวเต็มโลกเต็มสงสารผมกราบขอขมาพระคุณจารย์ผู้เลิศผู้ประเสริฐที่เป็นพระสุปฏิปันโน ที่เป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่เหมือนพระองค์สังฆราชและพ่อแม่ครูอาจารย์ทุกรูปเลยนะผมพูดเฉพาะไอ้เรื่องๆซ้ำๆแค่นั้นนะ ถ้าจะด่าก็มาลงที่ผมเนี่ย ถ้าชีวิตผมชีวิตหนึ่งแลกได้เพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยผมขอตายเดี๋ยวนี้เนี่ย ขอให้พ่อแม่ครูอาจารย์เข้าใจด้วย นี่คือความเคารพ ในพระพุทธเจ้าศาสดาเอกของไตรภพ เห็นผมไปเลยๆตามๆเหมือนหมู่มันคณะนี่ ให้ผมตายดีกว่า ผมไม่กล้า ผมมีความละอายอยู่ตลอดอยู่ตลอด เห็นผมทำชั่วเหมือนหมู่นี่โอ้ย นี่เลยผมว่านี่หมู่ทำชั่วกล้าทำชั่วได้ยังไงกล้าจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมได้ยังไง กล้าพูด ทำลายหลักธรรมหลักวินัยได้ยังไงอ่ะ ไม่มีความละอายเหรอแล้วเป็นพระปิฏฐมนะเนี่ย หรือว่าลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอมากก็เป็นบ้ากันไปเหมือนพระเทวทัตเหมือนที่ลูกเขียนคอมเมนต์มาเมื่อกี้ ของเข้าใจนะลูกนะ ลูกเป็นคนดีก็เตรียมพร้อมลูก เราจะร่วมด้วยช่วยกันคนละจุด เพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยร่วมกัน หลวงปู่จะเป็นจอมทัพให้ เวลาตายหลวงปู่ขอตายก่อนลูกนั่นแหละ ถูกทรมานถูกทำลายต่างๆหลวงปู่ขอรับก่อน ขอให้ศาสนากึ่งพุทธกาลเจริญรุ่งเรือง ด้วยธรรมวินัยนี่ อยากเห็นหลักธรรมหลักวินัยนี่สว่างไสวอยู่แบบนี้ แม้หลวงปู่มีอยู่รูปเดียวหลวงปู่ก็พึงพอใจที่เป็นลูกเจ้ากตัญญูเป็นลูกที่ดีหลวงปู่ไม่ใช่ลูกทรพีนี่ ถ้ามีอยู่หลายแสนรูปในประเทศไทย ก็แล้วแต่ก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย เลือกเฟ้นเอาชอบอะไรก็พากันทำเอาแต่หลวงปู่ชอบ สิ่งที่ดีเลิศประเสริฐตามหลักคำสอน พุทธเจ้าจะยังไงหลวงปู่ก็เอาอย่างนั้น จะเห็นหลวงปู่เลยๆซ้ำๆเหมือนหมู่มคณะ หลวงปู่ไม่ทำ ถ้าโมคณะพระเถรานุเถระบีบคั้นผมขอตายซะ พอผมบวชมาผมตั้งใจแล้ว คำว่าสิกขาลาเพศเป็นไม่มี จะลอกคราบผมใส่ผ้าขาว ผมไม่มีคำว่ากล่าวคำลาสิกขา จับมัดผมโยนใส่กองเพลิง ผมไม่มีคำว่า กล่าวคำลาสิกขา ผมก็จะน้อมจิตเข้าที่ผ้าเหลืองดับคาผ้าเหลืองนั่นแหละ แต่ไม่ใช่ว่า ยึดผ้าเหลืองเหมือนพระติสสะนะ นี่พูดถึงในความเคารพ ในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระสงฆ์ พูดเป็นสมมติให้ทราบแค่นั้น ขอให้หมู่คณะจิตตเสขาเข้าใจนะ ภิกษุเดินทางไกล ภิกษุจำเป็นด้วยเหตุด้วยผลผมก็ไม่ได้ว่านะหมู่คณะนะ แต่บางทีมันก็เกินไปนั่นดังที่เห็นนั่น แสดจีบสาว เห็นไหมล่ะวันนั้นน่ะผมอ่านแล้วผมแทบจะอ้วก กินยาหรือยังเมียจ๋าพระนะ ดูที่เสียแซดจีบกันนะกินยาหรือยังเมียจ๋า นอนหลับสบายนะเมียจ๋า พระนั่นน่ะ เจ้าคณะภาคนั่นน่ะ บักภาค เข้าใจยัง บักภาค เบื่อหน่ายนั่นมันเป็นอย่างนั้น ขอให้ลูกหลานที่คอมเมนต์มาเข้าใจนะ รวมกันจะลูก ก่อนที่พวกเราจะไม่ได้เห็น หลักธรรมหลักวินัยที่สว่างไสวขึ้นกึ่งพุทธกาลนะลูก ถ้าพวกเราไม่รวมกันหลักธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าก็จางหายมันควันบุรี จึงขออนุโมทนากับลูกหลานทุกคนหมู่คณะครูบาอาจารย์ด้วยนะที่ เตรียมพร้อมที่จะร่วมด้วยช่วยกันกอบกู้พระพุทธศาสนาให้หลักธรรมหลักวินัยสว่างไสวกึ่งพุทธกาลเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อพระศาสนาเพื่อสถาบันจะเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงสืบๆไปขออนุโมทนาด้วยสาธุ